เดินทางสู่หนึ่งในวันสำคัญที่สุดวันหนึ่งบนหน้าปฏิทินเดือนกุมภาพันธ์กันแล้วนะครับเพราะคืนวันนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะมีคิวยกพลไปเยือนบาร์เซโลนาถึงคัมป์นูอย่างที่ทราบกันแหละครับว่านี่คือสองสโมสรใหญ่ระดับโลกที่ต่างก็มีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ยาวนานในแบบของตนเองเพียงแต่เวทีการแข่งขันอาจแปลกหูแปลกตาเพราะเป็นรายการถ้วยรองของทวีปอย่างยูโรป้าลีกเท่านั้นทว่าความสำคัญของมันก็ไม่ได้อยู่ในประเภทนอกสายตาเพราะขึ้นชื่อว่าการลงแข่งขันจะรายการเล็กหรือใหญ่แค่ไหนทุกทีมต่างก็หมายปองอยากครองถ้วยแชมป์ในตอนจบด้วยกันทั้งนั้นโหมโรงก่อนเกมคืนนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะต่างฝ่ายต่างก็ให้สัมภาษณ์ในเชิงยกย่องซึ่งกันและกันระหว่างตัวของเอริกเทนฮากและชาบีเอร์นันเดสโดยเทนฮากนั้นยกย่องชาบีในแง่ของการมีเส้นทางอาชีพการเล่นฟุตบอลที่น่าเคารพยกย่องอย่างสูงประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายและเป็นโค้ชหัวสมัยใหม่ที่เหมาะสมอย่างยิ่งกับการคุมทีมที่ยิ่งใหญ่อย่างบาร์เซโลนาขณะที่ชาบีเอร์นันเดสก็พูดถึงกุนซือปีศาจแดงในแง่ของเนื้องานที่ทำกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับผมนะเอริกเทนฮากเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมมากๆคือกับสถานการณ์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผชิญมันยากที่ใครจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงทีมได้ชัดเจนขนาดนั้นซึ่งผมมองว่าเอริกเทนฮากประสบผลสำเร็จไปแล้วพวกเขาเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างในแนวทางการบุกเอริกออกแบบไอเดียของเกมใหม่มีผู้เล่นหลายคนที่มีส่วนร่วมในการบุกชัดเจนว่าเขาคือโค้ชที่บูชาเกมบุกอย่างมากและแน่นอนครับเมื่อบาร์เซโลนาโคจรมาชนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบนี้มันก็หนีไม่พ้นที่ผู้สื่อข่าวจะยิงคำถามเรื่องของเฟรงกี้เดยองเพราะอย่างที่เรารู้กันว่าเฟรงกี้เดยองตกเป็นข่าวกับทางปีศาจแดงหนักมากในช่วงหน้าร้อนปีที่ผ่านมาซึ่งคำตอบของชาบีก็เด็ดขาดชัดเจนในตัวเรื่องนี้ชัดเจนแต่แรกแล้วเพราะตัวของเฟรงกี้แจ้งผมเองมาตลอดว่าเขาต้องการอยู่กับทีมต่อไปไม่เคยมีข้อสงสัยภายในเขาเป็นผู้เล่นของเราและผมมีความสุขกับเรื่องนี้มีความสุขกับผลงานของเขาและภาวะผู้นำที่เขามีตอนนี้เขาอยู่ในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมเป็นเหมือนกันทั้งทีมเราเลยด้วยเฟรงกี้มีความสุขกับการเล่นในสนามและมันคือสิ่งสำคัญมากๆสำหรับทีมชาบียังตระหนักดีด้วยในแง่ที่ความอันตรายในเกมของปีศาจแดงจะมีส่วนสำคัญมาจากมาคัสแรชฟอร์ดโดยเลือกจะพูดในทำนองว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ว่องไวมากๆและเลี้ยงบอลเผชิญสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งได้ดีสุดๆและยิ่งกับจังหวะ transition เขาจะยิ่งอันตรายเป็นสองเท่าและนั่นคือสิ่งที่ทีมเราต้องจัดการให้รอบคอบมาคัสแรชฟอร์ดคือหนึ่งในผู้เล่นเกมรุกสุดอันตรายในระดับทวีปไปแล้วความคิดเห็นของชาบีที่มีต่อเทนฮากยังถือว่าสอดรับกับสิ่งที่ลูกทีมของเขาอย่างมาร์คอังเดรแทร์สเตเกนนายด่านของทีมที่มองว่านับตั้งแต่เอริกเทนฮากเข้าไปเป็นผู้จัดการทีมปีศาจแดงก็พาให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในด้านบวกมากมายซึ่งแรกๆมันก็คงเป็นอะไรที่ยากจนผ่านไป สองถึงสาม เดือนที่จะได้เห็นเลยว่าไอเดียของเทนฮากถูกฉีดเข้าไปในการรับรู้ของผู้เล่นและนั่นคือจุดที่มี Impact ต่อทีมอย่างมหาศาลคืออาจจะฟังแล้วมองได้ว่าเป็นการชมเพื่อหวังผลด้านจิตวิทยาให้ฝั่งของเทนฮากและลูกทีมกดดันกันไปเองแต่ข้อเท็จจริงสิ่งที่ชาบีเอร์นันเดสกับมาร์คอังเดรแทร์สเตเกนกล่าวมามันก็คือภาพสะท้อนการทำงานของเทนฮากที่ชัดเจนที่สุดจากมุมมองของคนภายนอกนะครับด้านล็อบดอสันนักข่าวจากค่ายชั้นนำอย่าง อี เอส พี เอ็น ซึ่งบอก The Debate และมีเนื้อหาบางช่วงตอนที่พูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากในภารกิจบุกเยือนบาร์เซโลนา โดยร็อบดอสันแกะสัญญาณบางอย่างจากแท็กติกการพักตัวของเทนฮากในเกมเยือนลีดยูไนเต็ดเมื่อสุดสัปดาห์ที่เชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่เทนฮากอาจมองยูโรป้าลีกเป็นภารกิจลำดับท้ายสุดจากทั้งหมดที่มีและเรียงลำดับความสำคัญเริ่มจาก top four ในลีกนัดชิงคาราบาวคัพมาก่อนนั่นคือเหตุผลที่ดอสันเชื่อว่าเทนฮากพักมาร์ติเนสในเกมกับทีมยุงทองทั้งที่มาร์ติเนสยังไงก็จะไม่มีส่วนร่วมในการเยือนบาร์เซโลนาเพราะติดโทษแบนอยู่แล้วเพราะการพักมาร์ติเนสเกมชนะลีดนั้นดูจะหวังผลไปที่เกมพรีเมียร์ลีกกับเลสเตอร์ซิตี้และสองเกมสำคัญปลายเดือนนั่นคือการเปิดบ้านรับบาร์เซโลนาและเตะนัดชิงคาราบาวคัพกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งช่วงเวลานั้นนั่นแหละที่เทนฮากคาดหวังอยากให้มาร์ติเนสมีพละกำลังมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้พูดง่ายๆคือร็อบดอสันกำลังประเมินว่าสิ่งที่เอริกเทนฮากคิดอยู่ในใจเวลานี้คือการไปเยือนบาร์ซ่าแล้วกลับออกมาให้ดีที่สุดตามสภาพทีมที่มีให้ใช้แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่จัดผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดเพราะการใส่เต็มที่ทุกเกมคือแนวทางที่เทนฮากปฏิบัติมาตลอดทั้งฤดูกาลและมันคือสิ่งที่น่าชื่นชมอย่างมากในสายตาของร็อบดอสันยังคาดการณ์ถึงกรณีของเมสันกรีนวูดด้วยว่าคงยังไม่มีความชัดเจนในแง่ที่จะกลับมาได้หรือไม่จนกว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์เพราะเอริกเทนฮากคงไม่มีทางต้องการให้มีปัจจัยแปรผันอะไรมากระทบกระเทือนทีมของเขาในช่วงเวลาอันสำคัญของฤดูกาลแบบนี้และเช่นเดียวกัน อี เอส พี เอ็น ซึ่งเป็นต้นสังกัดของดอสันก็ยังระบุว่าเคสเมสันกรีนวูดทางผู้เกี่ยวข้องในการตัดสินใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดรับฟังความคิดเห็นจากทั้งทีมชายและทีมหญิงของสโมสรอย่างเท่าเทียมกันด้านความคืบหน้าเรื่องการเทคโอเวอร์ปีศาจแดงรอบวันที่ผ่านมาหรือตีกรอบคือคืนวันอังคารที่มีเกมแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างเปเชกับบาเยิร์นมิวนิกปรากฏว่าเป็นเกมที่สื่อจับภาพชีคทามิมบินฮามัดอัลธานีอยู่บนบล็อกที่นั่ง วี ไอ พี ชมเกมอยู่ด้วยซึ่งสื่อก็ตีความการปรากฏตัวครั้งนี้ว่าเป็นการเดินทางมาเตรียมความพร้อมในการตกแต่งข้อเสนอยื่นซื้อปีศาจแดงที่มี deadline ขีดไว้วันศุกร์นี้โดยเบนจาคอบนักข่าวค่ายซีบีเอสสปอร์ตคาดการณ์ว่าเบื้องต้นนั้นน่าจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเชิงใน rate ราคาที่ต่ำกว่า หกพัน ล้านปอนด์ด้านไมค์คีแกนนักข่าวของเดลิเมก็เป็นอีกหนึ่งนักข่าวที่ออกมานำเสนอข่าวในทำนองว่าเคสการเทคโอเวอร์ปีศาจแดงของกลุ่มทุนกาตาร์จะไม่มีการปิดกั้นจากข้อกำหนดของยูฟ่าค่อนข้างแน่เพราะในดีลนี้เชื่อว่าการเสนอราคาจะมาจากนิติบุคคลที่แยกออกมาต่างหากจากกลุ่มทุนเจ้าของเปเชในปัจจุบันแล้วยิ่งเวลาดึกก็มีกระแสข่าวจากทางมิเกลเดลานีค่ายอินเดเพนเดนต์รายงานโดยอ้างอิงแหล่งข่าวไม่เปิดเผยตัวตนที่ยืนยันว่างานนี้ปีศาจแดงน่าจะโดนกลุ่มทุนกาตาร์ฮุบกิจการค่อนข้างแน่นอนและซึ่งแมตต์ลอตันจากค่ายเดอะไทม์ก็รายงานสำทับในประเด็นนี้โดยอิงแหล่งข่าวประเภทวงในที่ระบุว่าข้อเสนอที่กลุ่มทุนกาตาร์เตรียมจะยื่นเข้าไปนั้นแทบจะเรียกว่าเป็นข้อเสนอแสนยากที่กลุ่มทุนใดจะมาเอาชนะได้ในการซื้อปีศาจแดงครั้งนี้ทว่าลอตันระบุเป็นปริศนาในแง่ที่ว่าตัวตนที่ชัดเจนของกลุ่มทุนกาตาร์ครั้งนี้นั้นจะเป็นใครยังคงต้องดูกันเพราะไม่แน่ว่าอาจไม่ใช่ คิว ไอ เอ แต่เป็นในนามกลุ่มบุคคลส่วนตัวที่ไม่เชื่อมโยงกับ คิว เอส ไอ ของ เปแอสเช ก็ได้ขณะที่สปอร์ตบิลสื่อชั้นนำของเยอรมันออกมาเสนอข่าวที่ถือว่าเซอร์ไพรส์แฟนผีมากพอสมควรโดยการบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกกำลังเฝ้าจับตามองสถานการณ์ของมาคัสแรชฟอร์ดที่อยู่ในกระบวนการเจรจาสัญญาใหม่กับปีศาจแดงอยู่ในเวลานี้แม้ในเบื้องต้นแรชฟอร์ดจะเพิ่งถูกใช้ออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีก็ตามทว่าทางเสือใต้เองก็ตระหนักว่าคงยากที่จะเดินดีลนี้ยกเว้นเพียงแต่ว่าจะได้มาฟรีในแง่ที่แรชฟอร์ดไม่ลงนามในสัญญาใหม่กับปีศาจแดงเคสของแรชฟอร์ดยังมีอีกกระแสข่าวเผยจากสื่อฝั่งสเปนที่ระบุย้อนหลังไปถึงเรื่องราวเมื่อช่วงปี สองพัน สิบเก้า ซึ่งเวลานั้นแรชฟอร์ดก็กำลังอยู่ในช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับปีศาจแดงทำให้บาร์ซ่าติดต่อเข้าหาเพื่อหวังจะนำแรชฟอร์ดไปเล่นที่คัมป์นูในฐานะของฟรีเอเย่นต์เมื่อหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบ แต่ณเวลานั้นตัวของแรชฟอร์ดเชื่อว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ก้าวกระโดดมากเกินไปบวกกับเติบโตมากับปีศาจแดงเลยเลือกจะอยู่กับสโมสรของเขาต่อไปด้านประเด็นของมาเซล ซาบิตเซอร์ที่หลายวันมานี้กระแสเรื่องการย้ายทีมถาวรจากเสือใต้มาปีศาจแดงถูกเร่งเร้าในหน้าข่าวมาเป็นระยะล่าสุดก็มีคริสเตียนฟ็อกนักข่าวค่ายสปอร์ตบิลที่รายงานออกมาเป็นคนแรกๆเลยว่างานนี้มันมีความเป็นไปได้ที่เสือใต้ก็อยากจะขายขาดและตัวเลขราคาก็อยู่ในข่ายที่เหมาะสมไม่แพงเกินไปนั่นคือราว ยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นประเด็นเรื่องการเสริมแดนกลางมีทางดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าบัลแกเรียซึ่งเคยมีช่วงเวลาหอมหวานกับปีศาจแดงได้วิเคราะห์เพิ่มเติมในส่วนนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าแม้ในหน้าข่าวจะถูกสื่อนำเสนอทำนองให้ความสนใจติดตามเดแคนไลท์มิดฟิลด์ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดแต่ข้อเท็จจริงที่เบอร์บาตอฟวิเคราะห์คือเดแคนไลท์ก็คือคาเซมิโร่ร่างที่อายุน้อยกว่าซึ่งถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามดึงตัวเข้ามาไลท์ก็ต้องเป็น backup ให้กับคาเซมิโร่ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้แน่ที่ผู้เล่นระดับนี้จะยอมเป็นสำรองให้ใครอย่างมีความสุขหรือหากจะเอามาลงเล่นด้วยกันมันก็จะต้องตัดมิดฟิลด์เชิงก้าวหน้าออกไปหนึ่งคนและมันก็ไม่สมเหตุสมผลผมเชื่อว่ามันจะเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากๆหากยูไนเต็ดไปทุ่มกับเดแคนไลท์ในตลาดรอบต่อไปทั้งที่ในทีมมีคาเซมิโร่อยู่แล้วตอนนี้ถ้าจะบอกว่าความคิดเห็นของเบอร์บาตอฟตั้งอยู่บนหลักเหตุและผลก็ได้นะครับเพราะหากมองที่บทบาทการเล่นจะพบว่าไลท์คล้ายกับคาเซมิโร่จริงๆเพียงแต่ในแง่ของอายุการใช้งานไลท์ยังเหลือมากกว่าและตามความจริงแม้คาเซมิโร่จะตอบโจทย์แดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากขนาดไหนมันก็ไม่ได้หมายความว่าเอริกเทนฮากจะวางใจว่าตำแหน่งตรงนี้ไม่ต้องหาใครอีกแล้วเพราะในระยะเวลาอันใกล้ด้วยวัยของคาเซมิโร่รวมถึงคริสเตียนเอริกเซนยังไงก็จำเป็นต้องมีคนเข้ามาสวมแทนและต้องมีการสวมแทนที่เหมาะสมทั้งคุณภาพและอายุการใช้งานฉะนั้นจะตีตกเดแคนไลท์ไปซะทีเดียวก็อาจไม่ถูกต้องเท่าไหร่เคสนี้มาอยู่ที่แผนงานของเอริกเทนฮากมากกว่าว่าสนใจไร้จริงจังแค่ไหนในส่วนของ press conference ก่อนเกมเจอกับบาร์ซ่าเอริกเทนฮากออกงานพบสื่อเคียงข้างกับลุคชอและในเนื้อหารายละเอียดที่สำคัญลุคชอได้กล่าวถึงความสำคัญที่คาเซมิโร่มีต่อทีมซึ่งเป็นคำถามที่นักข่าวพยายามถามถึงโดยชอระบุชัดคาเซมิโร่สำคัญกับทีมอย่างแท้จริงและเป็นความสำคัญในแง่ของการทำให้ทีมรู้สึกถึงความมั่นคงปลอดภัยเพราะธรรมชาติของคาเซมิโร่ชอบเอาชนะเพื่อนำบอลกลับมาให้เพื่อนๆและโดยส่วนตัวของชอระบุว่าผมมีความสุขมากที่สุดก็ตรงที่เกมนี้เราได้เขากลับมาสู่ทีมอีกครั้งชอยังได้พูดถึงฟอร์มการเล่นของตัวเขาเองด้วยว่ามันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวไม่ใช่เรื่องของผมคนเดียวสองเกมแรกเราไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีไม่ใกล้เคียงเลยแต่เราเรียนรู้จากตรงนั้นเติบโตขึ้นมาเป็นทีมและมาสะท้อนให้เห็นผ่านผลงานของเราส่วนในรายของเอริกเทนฮากแน่นอนว่าถูกถามถึงมหากาพย์รักแท้ของเขากับเฟรงกี้เดยองที่ตามเทียวไล่เทียวขื่อในหน้าข่าวกันมานานสองนานเมื่อช่วงหน้าร้อนปีก่อนซึ่งกุนซือชาวดัตช์ยังพูดชื่นชมเฟรงกี้เดยองเช่นเดิมเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและเก่งกาจคุณภาพในตัวของเขาคือเอกลักษณ์และไม่ว่าสโมสรใดก็ตามที่มีเขาอยู่ก็จะแข็งแกร่งขึ้นได้อีกมากเทนฮากยังได้พูดถึงสถิติอันยอดเยี่ยมของบาร์เซโลนาในหลายเกมหลังแค่เพียงกางสถิติของพวกเขาออกมาดูมันก็ชัดเจนว่าเป็นผลงานที่น่าประทับใจมากๆเกมรับของพวกเขายอดเยี่ยมแต่จุดที่มากกว่าอะไรทั้งสิ้นคือพวกเขาเก่งด้านการเล่นแบบครอบครองบอลซึ่งมันก็เข้าตำราที่โยฮันคลับเคยบอกเอาไว้ว่าเมื่อคุณครองบอลก็เท่ากับปิดโอกาสไม่ให้คู่แข่งได้ทำประตู พร้อมกันนี้นักข่าวถามในแง่ว่าการมาเจอกันของยูไนเต็ดกับบาร์ซ่าในถ้วยรองของทวีปแบบนี้มันเหมือนงานเลี้ยงจัดผิดที่อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าผมเชื่อว่าทั้งสองทีมเราต่างก็อยากเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ข้อเท็จจริงคือเราแข่งในรายการยูโรป้าลีกและมันสะท้อนว่าทั้งสองสโมสรเราต้องการการรีเซ็ตให้ตัวเราเองแต่ไม่ว่ายังไงการเจอกันจะตื่นเต้นและมันจะเป็นการทดสอบว่าคุณดีขึ้นมาแล้วขนาดไหนดีเดย์คือวันนี้หน้าสังเวียนคัมป์นูเกมบาร์เซโลนาปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนบอลไม่ว่าจะทีมอะไรแค่เพียงรักในการชมฟุตบอลจะต้องยินดีเฝ้ารอคอยอย่างแน่นอนครับแล้วอย่าลืมหลังเกมนี้พวกเรากลับมาพบกันได้กับไลฟ์สดสับหลังเกมฝากติดตามกันด้วยนะครับ